สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันในประเทศไทยของเรานะคะ ก็มีประชากรเพิ่มขึ้นมากมาย โดยเฉพาะในสังคมเมืองอย่างกรุงเทพมหานครนะคะ ก็มีประชากรอยู่กันอย่างหนาแน่น หลากหลายอาชีพ รวมไปถึงกลุ่มมิจฉาชีพด้วยที่หวังจะหลอกให้ประชาชนที่รู้เท่าไม่ถึงการนั้นต้องตกเป็นเหยื่อค่ะ และในวันนี้นะคะทางรายการได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะ ที่ถูกกลุ่มมิจฉาชีพนั้นหลอกค่ะ เพื่อเป็นการเตือนภัยให้กับคุณผู้ชมได้ทราบเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนร้าย ตลอดจนการสังเกต และการระวังภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยสำหรับตอนนี้เราไปติดตามเรื่องนี้พร้อม ๆ กันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ ศูนย์การค้าวรรัตน์เขตยานนาวานะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับชาวบ้านท่านนี้กันค่ะ ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเจค่ะ
ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรคะ
ตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ
ทางรายการทราบมาว่าคุณพี่ถูกกลุ่มมิจฉาชีพนั้นหลอก อยากจะให้คุณพี่ช่วยเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยค่ะ
ก็คือเขาก็เดินใส่ชุดเหมือนกับ ที่พนักงาน TOT ทั่วๆไปใส่ แต่เราเขามาเดินจับจับสายไฟเราพอดีเราเห็นเขา ในชุด TOT ก็นึกว่าเป็นพนักงาน TOT ก็เลยออกไปสอบถามเขาว่าคุณพี่มาทำอะไรคะเขาก็บอกว่าเขามาสอบเขามาเช็ค สาย โทรศัพท์ที่ยังว่างอยู่ตามตามบ้านทั่วๆไปว่าบ้านไหนที่ว่างอยู่ที่ไม่ได้ใช้แล้วเขาจะเปิดให้บ้านไหนที่ต้องการใช้ได้ใช้ แล้วพอดีเขาก็เลยก็เลยถามเขาว่าเออพี่ช่วงนี้มันมี มันมีโทรศัพท์ที่สามารถโทรออก แล้วก็โทรเข้าแล้วก็สามารถแฟกออกแฟกเข้าได้ไหมเขาบอกว่ามีก็เลยบอกว่าอยากได้สักเครื่องหนึ่งพอจะหาให้ได้ไหมเขาบอกว่าได้ ก็เลยบอกก็เลยก็ถามเขาว่าแล้ว แล้วค่าใช้จ่ายยังไงคะเขาก็เขาก็บอกว่างั้น ก็เลยถามเขาว่าพี่ช่วย ออกเงินให้ก่อนได้ไหมเขาบอกว่า ไม่ได้คุณต้องออกเองแต่ว่าเราจะติดตั้งให้คุณที่นี่เลยแต่ว่าเดี๋ยวจะให้เด็กไปซื้อให้เราก็เลยจ่ายเงินให้เขาไปแล้วก็เขาให้เอกสารมากรอกแล้วก็กรอกเอกสาร รอรอเพื่อที่จะว่าให้เขาไปซื้อเครื่องมาติดตั้งให้เรา แล้วพอเราจ่ายเงินไป สามพัน เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเดินไปเอาตังทอนมาให้ที่รถแล้วเขาก็หายไปพร้อมกับตังทอนพร้อมกับ เครื่องที่เขาบอกว่าที่จะให้เด็กอะไปซื้อมาเขาหายไปพร้อมกันเลยพอเรากรอกเสร็จเราจะยื่นไปให้เขาเราก็หาตัวเขาไม่เจอแล้วค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราถูกมิจฉาชีพได้เชิดเงินเราไปสามพันบาทเนี่ย เราได้ไปร้องหน่วยงานไหนบ้าง
ก็มีไปแจ้งความแล้วก็ไปแจ้งที่องค์การว่าเราโดนอย่างนี้อย่างนี้นะทางองค์การรู้ไหมว่ามีวิชาชีพแบบนี้ออกมาหลอกลวงประชาชน
แล้วไปแจ้งที่องค์การโทรศัพท์บอกเขาว่าไง
ไปบอกว่ามันมีพนักงาน TOT ออกมา ลักษณะอย่างนี้อย่างนี้นะทางองค์การมีมีได้ส่งมาบ้างไหมเขาบอกว่าไม่มีนะคะทางเราไม่รู้เรื่องเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
คือยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ออกมาทำแบบ
ค่ะไม่มีค่ะ เราไม่เราไม่ให้พนักงานออกไปทำแบบนี้อยู่แล้วถ้าเกิดคุณต้องการแบบไหนอะไรแบบไหนคุณต้องเข้าไปติดต่อเองที่องค์การมีค่ะเพื่อนเพื่อนบ้านโดนสองสามรายค่ะ
สองสามรายในเขตนี้
ค่ะในซอยเดียวกันเนี่ยค่ะ
อ๋อ และลักษณะเขาโดนแบบไหน
เขาก็โดนแบบคล้ายๆกับเราเนี่ยค่ะเขาโดนก็คืออยากได้กล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือคือเขามาหลอกหลายรูปแบบ
ใช่ค่ะอยากจะให้ทางหน่วยงานราชการออกมาเตือนบ้างแบบนี้ค่ะเป่าประกาศแล้วก็ติดประกาศบ้างบอกว่ามีมี วิชาชีพออกมาในรูปแบบอย่างนี้อย่างนี้นะอย่าไปเชื่อ สมมติว่าคุณเจอพนักงานที่แต่งเป็นชุด TOT นะคะว่าอย่าไปเชื่อว่าเขาออกมา เดินตามถนนจับสายสายไฟตามบ้านเรานี่เราอย่าไปเชื่อค่ะเพราะว่าทาง TOT ไม่มีทางส่งพนักงานมาทำแบบนี้อยู่แล้ว
TOT ยืนยันได้
TOT ยืนยันได้ถ้าคุณต้องการอะไรคุณต้องการแบบไหนให้คุณเข้าไปติดต่อใน ศูนย์ TOT เลย
เมื่อสักครู่นะคะก็ได้พูดคุยกับคุณเจผู้เสียหายรายแรกไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ต่อไปก็จะไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อีกท่านหนึ่งค่ะ
อ่าไพโรจน์ครับอ่าพอดีตรงข้ามบ้านผมเห็นเขาเคยแต่งตัวแบบองค์การโทรศัพท์นะฮะเขาถือไอ้ หัวโทรศัพท์อะส่วนมากที่พวกช่างเขาจะถือนะฮะ เสร็จแล้วนะเอ๊ะเขายืนคุยมาเลยข้ามมาตรงข้ามบ้านผมถามเขามีอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเออมีโทรศัพท์เบอร์เหลือสองเบอร์นะฮะจะเอาไหมถ้าเอานี่นะ ให้ไปซื้อเครื่องเครื่องละสามพันจะแถมมาวง วงจรปิดนะแล้วก็เล่นเน็ตฟรีปีหนึ่ง นะค่าโทรศัพท์นี้ถ้าไม่ว่างไป เดี๋ยวให้เขาไปเขาจะให้ลูกน้องไปซื้อให้นะถ้าเราไม่ใช้เร็วยกเลิกเขาจะคืนให้เขาก็ให้เขียนเบอร์นะชื่อไอ้ใบที่มาจากองค์การโทรศัพท์นะ ว่าชื่อนี้นามสกุลนี้บ้านเลขที่นี้ได้เบอร์นี้นะ พอเสร็จแล้วก็บอกอ่างั้นตามใจงั้นคุณก็ไปซื้อกันเองละกัน แล้วก็บอกเดี๋ยวรถอยู่จอดอยู่ใกล้ๆระยะเนี้ยเดี๋ยวก็จะไปดูที่ลุงน้องมาหรือยังแล้วองค์การทำไมไม่คอยเช็คดูด้วยมีคนไปแจ้งนะ TOT เนี่ยตั้งหลายรายแล้วเขาก็ตอบว่าโอ้ยหลายรายแล้วมาแจ้งแบบเนี้ยแล้วเขาทำไมไม่มีการเตือนประชาชนนะแล้วคุณเป็นองค์การมาได้ไงโทรศัพท์เนี้ยบางครั้งก็พูดตรงตรงบอกตรงไม่เพราะ นะคือแค่ว่ามัน งานเยอะ ก็เหนื่อยอันนี้ของธรรมดาผมไม่ว่าคืออารมณ์ไม่ดีอ่ะ <laughs> อาจจะพูดไปเพราะอันนี้ของธรรมดานะ อันนี้ไอ้เรื่องการโดนต้มเงี้ยโดนหลอกลวงเงี้ย คุณต้องแจ้งหน่วยเหนือเองหน่อย นะคุณไม่ทำเลยคุณปล่อยละเลยเงี้ยเขาก็ได้ใจต้องรับผิดชอบมากส่วนรวมเขาเสียประโยชน์นะ สมัยนี้เงินก็น้อยนะแล้วมาให้คนมาต้มตุ๋น แล้วมีมือ หูโทรศัพท์ที่มาตรวจเช็คตามสายเนี่ย แบบขององค์การเลยอ่ะแล้วคุณจะให้เข้าใจไง
คุณผู้ชมก็ได้ฟังเสียงของประชาชนไปสองท่านแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะ ช่วงหน้ายังมีอีกท่านหนึ่งที่มีหลักฐานมานำเสนอให้เราได้ดูกันด้วยค่ะ
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งห้าแปด ศูนย์การค้าวรรัตน์ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของเหยื่ออีกท่านหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปฟังเสียงของประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อท่านนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ภูนสุขกิติวัชนะค่ะ วันนั้นดิฉันก็นั่งอยู่ตอนเช้าช่วงประมาณ สิบโมงเช้า ก็มีเจ้าหน้าที่ของ TOT ใส่ฟอร์ม TOT มายืนอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ทำมองมองสายไฟอยู่ ขณะนั้นดิฉันก็เลยถามเขาว่ามาทำอะไรเหรอคะ เขาบอกมีกล้อง เอ่อโทรศัพท์กล้องวงจรปิดสี่เลขหมาย แต่สองเลขหมายเนี่ยทางปากซอยเขาจองไว้แล้วเหลืออีกสองเลขหมายกำลังหามุมที่ว่าจะติดตั้ง คุณสนใจเหรอครับ ก็แล้วก็ถามรายละเอียดเขาว่าเป็นยังไงก็บอกว่า ก็ มาติดผมเดินสายอยู่ แล้วคุณไปซื้อกล้อง เอง แล้วถ้าเผื่อไม่ใช้เขาบอกว่าสามารถคืนเงินได้ ดิฉันก็เลยสนใจ ก็เขาก็บอกคุณเอากระดาษมาเดี๋ยวผมจดรุ่นให้ ให้คุณไปซื้อที่องค์การ ดิฉันก็สนใจเขาก็เอากระดาษให้เขาเป็นใบนี้ค่ะ
เขียนรุ่นโทรศัพท์
ค่ะ
ให้ใช่ไหมคะ
เขียนรุ่นแล้วก็ราคา
เขาจะเขียนว่าเครื่องโทรศัพท์แบบกดของ ไอ ที นะคะ รุ่น หนึ่งเจ็ดเก้า อะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็โชว์โชว์เบอร์ด้วย แล้วก็พร้อมกับราคา สองพันห้าร้อย ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ
หลังจากนั้นดิฉันก็บอกให้สามีขึ้นไปหยิบเงิน แล้วเขาก็ส่งแบบฟอร์มของ TOT อะค่ะ เป็นใบนี้ค่ะ ให้ดิฉันกรอกรายละเอียด เดี๋ยวฉันก็รีบกรอกเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปซื้อกล้องใช่ไหมฮะ ก็เลยรีบกรอกรายละเอียดให้ พอกรอกเสร็จ เขาก็บอกว่า เอ่อ สองเครื่องที่เขาจองปากซอยอ่ะเขาจะให้ลูกน้องผมไปซื้อ แต่ดิฉันบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันจะออกไปซื้อเอง แล้วเขาบอกไม่เป็นต้องกลัวครับ เพราะผมทำงานอยู่ตรงนี้ เขาก็กางชื่อหน้าอกเขา แล้วก็
จำชื่อได้ไหม
จำจำไม่ได้ เพราะว่าเขาทำแบบให้เรางงอะค่ะ ชุลมุนมากเลยวันนั้น แล้วพอเสร็จแล้วเราก็รีบส่งแบบฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่งให้เขา พอเขาเห็นสามีลงมา เขาก็รีบเอาแบบฟอร์มอีกใบหนึ่งค่ะ ให้เรา กรอกอีก ค่ะ ใบนั้นดิฉันยื่นให้เขา แล้วเขาก็เซ็นเลขหมาย ว่าเขาอนุมัติเลขหมาย ค่ะ อ่า พอเสร็จแล้วพอสามีลงมาเขาก็รับเงินจากสามีไปเลย ดิฉันก็งงว่า รับเงินจากสามีออกไปแล้วเหรอ ดิฉันเดินตามออกไป ก็ไม่เจอเขาแล้วอะค่ะ แฟนก็ยังงงว่าทำไมไม่มีใบเสร็จก็ถึงหันมาถามว่าเขารับรับเงินไปไม่มีใบเสร็จให้เหรอ แล้วบอกอ้าวป้ารับเงินไปแล้วเหรอแล้วก็เดินตามออกไปพอเดินตามออกไปก็ไม่เจอแล้วค่ะพอดีมี คนที่เห็นเหตุการณ์นะคะก็ปรึกษาเขา
อ่า
ค่ะคุณพี่เขาก็ใจดีอุตส่าห์ตะเวนวนหาให้
ช่วยช่วยกัน
คุณบางเงินนะคะ
อ๋อคุณบางเงิน
ค่ะ
เป็นชาวบ้านแถวนี้
เป็นชาวบ้านแถวนั้นค่ะพอดีไปถามเขาว่าเห็นเจ้าหน้าที่ของ TOT ใส่ฟอร์มนี้มาไหม ก็ ก็ไม่มีค่ะก็เลยเขาบอกเดินไปตรงท้ายซอยก็พี่เขาอุตส่าห์ขับมอเตอร์ไซค์วนรอบให้เลยค่ะ
จากที่ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเนี่ยใช้เวลากี่นาที
เออประมาณห้านาทีค่ะเดินตามออกไปก็นั่นเลยค่ะห้านาทีก็ไม่เจอแล้ว
แล้วหลังจากที่เราไม่เจอแล้วเนี่ยเราได้ไปร้องหน่วยงานไหนบ้าง
ก็เอาแบบฟอร์มที่เขาเซ็นให้นะคะไปที่องค์การ TOT ทุ่งมหาเมฆเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า โดนกันเยอะค่ะ แต่เขาก็ไม่รับเรื่องแม่อะไรก็บอกโดนกันเยอะแล้ว แล้วบอกไม่มีมาตรการอะไรเลยที่ที่จะช่วยเหลือเพราะว่า โดนเยอะนี่แสดงว่าประชาชนมาร้องเรียนแล้วควรจะมีมาตรการควบคุมให้ให้ละเอียดกว่านี้หรือไม่แจ้งข่าวสารคือในใบแจ้งหนี้ TOT อะไรพวกนี้แจ้งข่าวสารเตือนให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบเพราะว่าที่คนก็หลงเชื่อเพราะในฟอร์มของ TOT
อืมมาในชุดในของของเจ้าหน้าที่ TOT เลย
ค่ะใช่ค่ะ
มีแม้แต่กระดาษเอกสารที่เอามาก็มี
ใบคำขออะไรของเขาแนบเนียนมากทุกอย่างค่ะ
อ๋อแล้วแล้วเราเอาเอกสารให้ TOT ดูไหมว่าอันเนี้ยเหมือนกับของ TOT
เขาบอกว่าไปพิมพ์กันเองได้
อ๋อเขาบอกไปพิมพ์กันเองได้
อ่าแบบฟอร์มก็สามารถไปตัดกันเองได้
พฤติการของเขาเนี่ยเหมือนเจ้าหน้าที่ TOT เลย
เหมือนเลยค่ะและยิ่งเอกสารทุกรูปแบบทั้งการแต่งตัวการวางบุคลิกอะไรพวกนี้แล้วเบอร์โทรอะไรพวกนี้ก็ให้มาโดยที่เราต้องเคลิ้มตามเขาไป
อืม เราก็ไปร้อง TOT ทุ่งมหาเมฆ
ค่ะ
ไม่ได้รับเรื่องเรา
ค่ะ
เพียงแต่บอกเราว่า
ก็ โดนกันเยอะค่ะคุณต้องดูแลตัวเองคุณต้องดูแลตัวเอง ควรจะมีข่าวสารอะไรออกมาให้ประชาชนได้ระวังตัวกันบ้างแล้วก็มาตรการใน TOT ก็ควรจะรัดกุมให้ละเอียดมากกว่านี้อย่างเอกสารแบบฟอร์มอะไรพวกนี้มันควรจะมีเบอร์มีเอกสารอะไรที่ไม่ใช่จะพิมพ์ออกมาง่ายๆอย่างนี้ค่ะ
อืม โอเคแล้วเราจะฝากอะไรไปถึงชาวบ้านที่ จะโดนอย่างนี้บ้างที่
ก็คือเตือนให้ชาวบ้านดิฉันก็บอกพอเวลาดิฉันโดนดิฉันก็บอกรอบบ้าน เตือนภัยทุกคนว่าคนมามิจฉาชีพในรูปแบบนี้
อืมเตือนด้วยคำพูดอย่างเดียว
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีเตือนด้วยเอกสารไหม
ก็มีมีพิมพ์เขียนไว้อะค่ะ
พิมพ์ติดติดไว้ที่ไหนครับ
ติดไว้ที่หน้าบ้านแล้วก็ หน้าหัวหน้าชุมชนนะคะ
อ๋อฝากบอกหัวหน้าชุมชนเอาไว้แล้วด้วยว่า
ค่ะ
ระวังภัย
ค่ะให้บอกกระจายข่าวไปให้ทั่วเพราะไม่อยากให้ในศูนย์เรามี เอ่อมิจฉาชีพแปลกปลอมเข้ามาเราอยากให้ชุมชนของเราน่าอยู่อะค่ะ
บางเงินครับ
จากเหตุการณ์ที่ ผู้เสียหายเขาว่ามีถูกเจ้าหน้าที่ TOT เนี่ย มาหลอกลวงเงินเข้าไป สองพันห้าร้อย อยากจะทราบว่าเขาไปขอความช่วยเหลือจากคุณบังเงินยังไง
พอดีเจ๊เขาก็วิ่งออกไป กลางซอยอ่ะเขาไปถามเขาบอกว่าเห็นไหมเห็นพนักงาน TOT เดินมา ทางนี้ไหม ก็บอกไม่เห็นไม่เห็นมี ทำไมก็เลยถามเขาเขาบอกอ๋อเห็นเขาบอกว่าเขาจะ ไปซื้อโทรศัพท์ให้ก็เลยให้เงินเขาไปแต่เขาไม่ได้ออกใบเสร็จให้เอ้า ถ้าไม่ได้ออกใบเสร็จให้ก็แสดงว่าเป็น พวกมิจฉาชีพแล้ว ก็เลยว่า นานนานไหมนานไหมเขาบอกไม่นานประมาณสัก สามหรือห้านาทีประมาณนี้ ผมก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นคงคงไปไม่ได้ไกล ก็เลยบอกให้เก้เขาซ้อนมอไซค์ผมก็ตะเวนหาในรอบรอบรอบศูนย์เข้าซอยออกซอยทะลุ ก็ตามหาดู
เจอ
เพื่อจะได้เจอไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่รู้มันไปยังไงเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ความเชื่อถือของประชาชนก็ทำให้น้อยลง มองภาพของ TOT นี้บางทีแอบแฝงมาอย่างเงี้ยไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมดูไม่ออก บางทีก็มาจอดทำเหมือนซ่อมโทรศัพท์อะไรทำนองนี้มีรถมีอะไรมาจอดอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จริงแล้วพอโดนหลอกแล้วมันก็กลายเป็นพวกมิจฉาชีพเราดูไม่ออกว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมก็เลยแนะนำให้ไปร้องที่ TOT TOT ก็บอกโอ้ยเจอมาบ่อยมาเยอะแล้ว เยอะแล้วเจอบ่อยเจอบ่อยถามว่าเมื่อเจอบ่อยทำไม TOT ไม่แก้ไขเลยทำไมไม่แก้ไขไม่โฆษณาไม่โปรโมทเลยว่ามีพวกมิจฉาชีพ ทาง TOT นี่ไม่มีนโยบายที่จะต้องขายกล้องโทรวงจรปิดพร้อมโทรศัพท์ราคาถูก ออกไปแจกจ่ายตามบ้านตามซอยทำไม TOT ไม่โฆษณาทำไมไม่บอกว่าไม่มีนโยบายนี้ทำไมให้มาหลอกอยู่หลอกแล้วหลอกอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชน ชาวบ้านไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็โดนกันเป็นแถว ถามว่าเงินเยอะไหมสองพัน สองพันห้า สามพัน มันไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันโดนบ่อยๆคนที่ได้ผลประโยชน์อ่ะ ถามว่าใครได้ผลประโยชน์แต่พวกที่โดนหลอกอะมันหลอกง่ายอ่ะเพราะมันมีเครื่องแบบอ่ะเหมือนกับว่าเครื่องแบบของ TOT มาใส่แล้วหลอกเอาหลอกเอาวันหนึ่งก็คงหลายราย อย่างนี้ ต้องแก้ไข
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นป้ายนะคะที่ชาวบ้านที่ถูกหลอกนะคะก็เขียนแปะไว้เพื่อเป็นการเตือนภัยให้กับ คนที่อยู่ในศูนย์การค้านะคะแล้วตอนนี้ค่ะประชาชนที่อยู่ในศูนย์การค้าก็ได้ติดป้ายอย่างนี้กันเกือบทั่วหมู่บ้านแล้วค่ะ
ผมดาบทรงโปรดเทียมวงศ์ครับ
ค่ะเป็นตำรวจสนไหนคะ
สน.ยานนาวาครับ
ค่ะได้ทราบถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องมิจฉาชีพ TOT บ้างไหมคะ
อ๋อทราบครับทราบจากชาวบ้านพอดีชาวบ้านเขาก็เจอผมเขาก็บอกบอกข่าวผมก็ดูดูแลอยู่ แต่ตอนนี้ก็ ผู้บังคับบัญชาทาง ทางสน.ก็ได้ให้กวดขันดูแลอยู่ผมก็ได้ดูแลอยู่ตรงนี้ ก็บอกฝากบอกชาวบ้านว่าให้ตรวจสอบพวกเกี่ยวกับบัตรประชาชนหรือ เกี่ยวกับที่บริษัทเขาออก บัตรหรืออะไรให้พนักงานให้ให้ดูแลตรงให้ให้ตรวจสอบตรงนั้นผมผมฝากบอกชาวบ้านไว้อย่างนี้ครับฝากบอก
ค่ะคุณผู้ชมก็ได้ฟังเสียงของประชาชนไปหลายรายแล้วนะคะก็หวังว่าจะเก็บเอาไปเป็นอุทาหรณ์ระวังภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองได้และทางรายการก็ขอฝากเรื่องนี้ค่ะไปถึงรัฐมนตรีกระทรวง ไอ ซี ที ให้ลงมาดูแลช่วยเหลือประชาชนโดยกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างตนเป็นผู้ TOT นะคะไปก่อเหตุซึ่งทำให้ประชาชนเดือดร้อนไปทั่วกรุงเทพแล้วค่ะก็ขอให้ท่านรีบสั่งการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยด่วนเลยนะคะและสำหรับช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าจะเป็นข่าวบริการของเราซึ่งทางกองทัพเรือนะคะได้จัดกิจกรรมต้านภัยยาเสพติดค่ะ
รับน้ำเพิ่มไหมคะ
ครับ เธอรักคุณแล้วครับ แล้วก็อยากเห็นคุณไปนานๆ
ค่ะคุณผู้ชมคะข่าวบริการของเรานะคะซึ่งทางกรมกิจการพลเรือนทหารเรือซึ่งนำโดยพลเรือตรีประพฤติพรอักษรมัตเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือและรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะคะได้ทำพิธีเปิดกิจกรรมกองทัพเรือร่วมใจร่วมต้านภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะและรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะคะถวายพระพรและเปิดโครงการกองทัพเรือร่วมใจร่วมต้านภัยยาเสพติด และหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการแสดงดนตรีของทหารเรือทำการแสดงบนเวทีและสอดแทรกกิจกรรมรณรงค์ป้องกันยาเสพติดค่ะและในวันรุ่งขึ้นนะคะเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคลและเปิดโครงการกองทัพเรือร่วมใจต้านภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินีณโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกจังหวัดตราดค่ะ และชุดปฏิบัติการจิตวิทยาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดพร้อมกิจกรรมตอบคำถามและเต้นเพื่อความบันเทิงแก่นักเรียนและไปสัมภาษณ์ท่านเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือค่ะ
อยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้ค่ะ ความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง
ครับต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าวันนี้เอง ผมได้นำคณะ เดินทางมาทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบคนนะครับ วันนี้คณะของเราเป็นคณะของ ส่วนหนึ่งในศูนย์ปฏิบัติการพลังชนะยาเสพยาเสพติดกองทัพเรือนะครับซึ่งมีท่านพลเอกสุรศักดิ์ หลุนรังลมผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้บัญชาการศูนย์นะครับท่านท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านมีความห่วงใยต่อลูกหลานนะครับวันนี้ ได้ได้นำคณะนะครับเข้ามาเพื่อมาพบปะกับน้องๆตามโรงเรียนในพื้นที่วันนี้เราเลือกพื้นที่ในจังหวัดจันทบุรีตราดณวันนี้เรามาทำเป็นวันที่สามแล้วนะครับเราเข้ามาที่โรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีวันนี้ท่านผู้ในการโรงเรียนท่านสิริพงศ์นะครับได้นำน้องๆชั้นม หนึ่ง ถึงม หก มาร่วมประมาณห้าร้อยกว่าคนนะครับมาพบกับพี่ๆทหารเรือทั้งหมดนะครับน้องๆทุกคนได้มารู้จักภารกิจของกองทัพเรือนะครับวันนี้เองที่จันทบุรีและตราดเรามีค่ายตากสินนะครับเราได้มาแนะนำให้น้องๆได้รู้จักภารกิจของกองทัพเรือนะครับว่ากองทัพเรือเรามีการทำงานอะไรโดยเฉพาะเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดนะครับปีนี้ กองทัพเรือถือเป็นปีเฉลิมพระเกียรตินะครับและได้จัดโครงการอันนี้ เมื่อสักครู่คงจะได้เห็นจากภาพไปแล้วนะครับว่าเราได้ร่วมกันเปิดกรวยร้องเพลงถวายพระพรพระองค์ท่านนะครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับว่าให้น้องๆที่อยู่ณโรงเรียนและก็เป็นน้องๆเยาวชนตามโรงเรียนต่างๆของจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับที่พี่ที่ทหารเรือในชุดนี้ได้มาดำเนินการนะครับขอให้น้องร่วมกันต่อต้านยาเสพติดถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับพระองค์ท่านทรงห่วงใยทรงมีพระราชดำรัสผ่านมาแล้วนะครับขอให้รัฐบาล ทำเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับกองทัพเรือน้อมรับนะครับโดยท่านผู้บัญชาการ ได้สั่งการทุกเรื่องทุกประเด็นนะครับในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดและให้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนของภาครัฐและเอกชนอย่างเต็มที่ครับ
ครับแล้วการลงพื้นที่ภาคตะวันออกของสวสททั้งสามพื้นที่ที่จัดกิจกรรมในภาพรวมเป็นไงบ้าง
ครับวันนี้เองนะครับก็ได้เรียกและเสียงต้อนรับแล้วก็เสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ น้องๆที่มาเข้าร่วมโครงการนะครับส่วนราชการต่างๆที่ได้เราไปเลือกพื้นที่ต่างๆนะครับในตำบลพื้นที่ต่างๆนะครับได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับก็ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับในความร่วมมือร่วมใจกันเพื่อถวายเป็นพระกุศลในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอทุกคนร่วมร่วมกันนะครับเพื่อชาติของเราครับ
ค่ะคุณผู้ชมก็ได้รับฟังเรื่องราวเสียงจากประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามายังรายการของเรานะคะถึงเรื่องมิจฉาชีพที่แอบอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของ TOT ไปหลอกลวงประชาชนนานนับปีนะคะทางรายการก็ต้องขอฝากเรื่องนี้ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะให้เร่งตรวจสอบและดำเนินการแก้ไขนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐหรืออดีตเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นะคะและทางรายการก็จะติดตามเรื่องนี้ต่อไปค่ะและจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมในตอนหน้าแน่นอน และสำหรับช่วงข่าวบริการนะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆของกองทัพเรือค่ะ ที่มีประโยชน์กับเยาวชนอย่างมากมายเลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีเรื่องราวร้องเรียน หรือติชมรายการ Voice เสียงประชาชนนะคะ ก็ให้ส่งมายังที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ทางรายการของเราก็ยินดีที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูล และนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ และสำหรับวันนี้หลังจากรายการจบแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า สาม สาม หก หนึ่ง สาม หก สิบ สายแรกค่ะ รับไปเลยวัตถุมงคล ทางรายการของเราก็จะจัดส่งไปให้คุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยค่ะ แต่ที่น่าเสียดายนะคะ วันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนหมดแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่อง bangkokchannel สวัสดีค่ะ